ก็ขออนุญาตท่านสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ สำหรับ ไอ้ ที่โพสต์ตำรวจสภ.เมืองลาออกนะครับคือท่าน สิบตำรวจเอก ชินพัฒน์ใช่ไหมชัยพัฒน์นะครับ เป็นเจ้าที่ตำรวจสภ.เมืองก็ อันนี้เป็นเรื่องที่เขายื่นใบลาออกมาเมื่อตั้งแต่วันที่1นะ1 กุมภาพันธ์ขึ้นมานะครับก็อันนี้ก็คือเขายื่นใบลาออกจริง แต่ในเบื้องต้นเนี่ย ทางสภ.เมืองซึ่งเป็นผู้บัญชาโดยตรงเขาเนี่ย เมื่อเขายื่นใบลาออกมาเนี่ยก็ได้ระงับยับยั้งไว้ก็ยังไม่ได้อนุมัติอะไรนะครับ ก็กำลังจะ ดำเนินการที่จะ ว่ามันมีปัญหาอะไรเขาถึงลาออกอะไรนะครับก็สอบถามกันอยู่เบื้องต้นก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พอในส่วนนี้เมื่อมัน มีกระแสข่าวออกมานะครับตามหน้าสื่อทีวีหรือสื่อทั่วๆไป ในส่วนของพจว.สุพรรณบุรีเราเองเนี่ย ก็ได้ตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับมอบท่าน พันตำรวจเอกมาโนช นะครับท่านเป็นรองผู้ว่าการเป็นประธานตรวจสอบเพื่อจะต้องดูว่า สาเหตุครั้งนี้ที่เขาลาออกเนี่ย มันเกิดจากอะไรแน่เขามีปัญหาในระบบตำรวจไม่พอใจหรือ มีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาผู้บังคับบัญชา นะครับก็ถึงไม่อยากเป็นตำรวจ แต่ ก็ขออนุญาตพูดตรงๆนะครับ ตัวเราเองเนี่ย ยังไงก็แล้วแต่ครับผู้ใต้บังคับบัญชาเราเนี่ยก็ไม่อยากให้ออก นะครับ เพราะตำรวจ มันเป็นสิ่งที่ดีแก่ตัวเขาเองก็ทำงานก็ดีนะครับเพียงแต่ว่า ตัวตำรวจที่ลาออกเนี่ย ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยอะไร นะครับซึ่งในส่วนเนี้ย ผมเองในฐานะผู้บังคับบัญชาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย ก็จะต้องมาดำเนินการแก้ปัญหาให้ได้แล้วก็ต้องหาสาเหตุที่แท้จริงให้ได้ว่า สิ่งที่เขาลาออกเนี่ย มันเพราะอะไรนะครับก็ต้องรู้เช่นเขาอาจจะ ไม่มีความสุขในอาชีพตำรวจหรือยังไงหรือมองอาชีพตำรวจเป็นสิ่งที่เขาไม่ ชอบหรือว่าเขามีปัญหากับเพื่อนร่วมงานหรือมีปัญหาในที่ทำงานของเขา นะครับเข้ามาตรวจสอบแล้วแล้วก็ได้คุยกับพ่อแม่ ของเขาเบื้องต้นนะครับผมก็ได้คุยกับพ่อแม่เขาแล้วว่า ก็พยายามพ่อแม่ก็ไม่อยากให้ออกครับ ลูกชายตำรวจก็ยังไม่ได้แต่งงานด้วยแต่ตัวเองเขาเองเนี่ย ปัญหาหนี้สินปัญหาหลายๆอย่างก็ไม่ได้มีไม่มีอะไรนะครับ วันนะครับ วันนี้ทั้งวันเนี่ย ก็พยายามติดต่อเข้าไปนะ โดยทางผู้กำกับเมือง ก็ให้ตำรวจที่เขารู้จักให้พ่อแม่ติดต่อไปแต่ว่าเขาก็ไม่ได้รับโทรศัพท์ ก็ติดต่อไม่ได้ นะครับ ก็คงจะเครียดๆนะอันนี้เลยไม่เป็นไรหรอกนะเขาอาจที่ไม่รับโทรศัพท์อาจจะเห็นข่าวแล้วอาจจะเครียดอาจจะอะไร มันก็เป็นธรรมชาตินะครับ แต่คิดว่ายังไงก็คิดว่าคงติดต่อเขาได้เราจะได้รู้ปัญหาที่แท้จริงของเขา แล้วเมื่อรู้ปัญหาที่แล้วเนี่ยนะครับท่านผู้บังคับบัญชาเนี่ยโดยเฉพาะ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยท่านเน้นย้ำฝากผมมาเลยว่า ต้องดูแลลูกน้องให้ดี ปัญหาเรื่องนี้ต้องแก้ไขให้ดี นะให้ดู ให้ได้ ว่าเขาลาออกเนี่ย ทำไมมันถึงอาชีพตำรวจหรือว่าเพราะอะไรที่ว่าระบบไม่ดีมันคืออะไรแน่ นะครับอันนี้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้สั่งการของผมมารวมทั้งท่านผู้บัญชาการตำรวจภาค 7ด้วยซึ่งก็เป็นห่วงทั้งหมดแหละครับ เราก็ไม่อยากให้ข่าวหรือกระแสสังคมอ๋อตำรวจอาชีพตำรวจมันอย่างเงี้ยซึ่งขนาดเนี้ยซึ่งจริงๆผมยอมรับนะว่าตำรวจทุกคนเนี่ยทุกวันนี้นะครับ ทั่วประเทศเนี่ยทำงานเหนื่อยตำรวจดีๆเหนื่อยเยอะทำทุกอย่าง แล้วก็มีความรู้สึกว่า ในความคิดตำรวจทุกวันเนี่ยบำบัดทุกข์บำรุงสุขแน่ๆก็คือต้องตั้งใจทำงานพยายามทำทุกเรื่องที่ให้ประชาชน นะครับ คนที่เป็นทุกข์ก็ต้องพยายามแก้ไขปัญหาให้เขาให้ได้ นะมันก็เป็นแรงผลักดันอย่างหนึ่ง ที่ตำรวจก็เป็นที่ที่เหนื่อยครับอันนี้ก็ขออนุญาตเรื่องเราทำทุกอย่างอยู่แล้วนะครับ